ที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เมสซี่แห่งเวียดนามเหงียนกวงไฮเปิดใจหมดเปลือกเมื่อต้องพบกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยควันหลงหลังเกมศึกฟุตบอลเอเอฟคัพนะฮะ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดส่งท้ายกลุ่ม บี ที่เวียดนามนั้นเอาชนะกัมพูชาไป สี่ต่อศูนย์ อินโดนีเซียเอาชนะมาเลเซียไป สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งนั่นทำให้ทางเวียดนามนั้นทำได้เพียงจบอันดับรองแชมป์ของกลุ่มและก็ต้องไปพบกับทางทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ซึ่งล่าสุดนั้นเหงียนกวงไฮได้เปิดเผยถึงความรู้สึกนะฮะเมื่อต้องไปพบกับทางทีมชาติไทยไม่ต่างกับทางสิงคโปร์นะแต่ที่น่าเสียดายที่ยิงประตูกับกัมพูชานี้มากกว่านี้ไม่ได้พยายามทำเต็มที่ในครั้งนี้แล้ว โดยเมสซี่เวียดนามก็ได้บอกว่าน่าเสียดายนะที่เรายันยิงประตูกัมพูชามากกว่านี้ไม่ได้แต่ผมและเพื่อนร่วมทีมก็พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะต้องเจอกับใครในรอบรองชนะเลิศระหว่างไทยหรือสิงคโปร์ผมคิดว่ามันไม่ต่างกันอยู่แล้วมันเป็นแบบนี้เราทุกคนต้องพยายามเอาชนะทีมชาติไทยให้จงได้ในครั้งนี้ทั้งนี้ทีมชาติเวียดนามจะลงสนามนัดแรกพบกับทางทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่จะถึงนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า อาร์สเผยกุนซือทีมชาติไทยผิดพลาดครั้งใหญ่เจอเซอร์ไพรส์นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ โดยอาร์ตผมสื่อกุนซือทีมชาติไทยนะฮะได้บอกเลยว่าสื่อในย่านอาเซียนรายงานมาว่ามาโน่ โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยวางแผนผิดพลาดเจอเซอร์ไพรส์นัดส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพในครั้งนี้ ซึ่งทางสื่ออาเซียนได้เปิดเผยแล้วว่ามาโน่ โพกิ้งหัวเรือใหญ่ทีมชาติไทยวางแผนผิดพลาดนะฮะเลือกที่จะไม่เข้าชมเกมคู่แข่งขันระหว่างเวียดนามกับทางกัมพูชาแต่ตัดสินใจจะเดินทางไปชมอีกคู่หนึ่งที่แข่งขันในเวลาเดียวกันระหว่างทางอินโดนีเซียกับทางมาเลเซียซึ่งนั่นเป็นการวางแผนที่ผิดไปพลาดชมเกมของเวียดนามเพราะนึกไม่ถึงมาว่าเวียดนามนั้นจะจบอันดับรองแชมป์กลุ่ม บี ในครั้งนี้จึงตัดสินใจนะฮะเลือกจะเดินทางไปชมเกมคู่ของทางอินโดนีเซียกับทางมาเลเซียแทนนั่นเอง ซึ่งเพราะสถานการณ์ดังกล่าวนั้นแอลแกนแบ็กกอตประกันหลังอีสวิททาวน์ทีมดังในอังกฤษมายิงประตูชัยในช่วงท้ายให้กับทางอินโดนีเซียนะฮะเอาชนะมาเลเซียไปได้ สี่ต่อหนึ่ง ส่งผลให้ผลต่างประตูได้เสียเท่ากับทางเวียดนามในขณะที่คะแนนเท่ากันแต่ทางอินโดนั้นยิงประตูได้มากกว่าจึงจบแชมป์กลุ่ม บี ทางนี้ทีมชาติไทยจะพบกับทางเวียดนามในรอบรองชนะเลิศศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ส่วนนัดที่สองนั้นจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนั่นเองครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ชนาธิปแซวดิวธีราทรบุรีรัมย์จบได้เพราะใครครับ โดยงานนี้ทางเมสซี่เจชนาธิปสงกสินแข้งจอมทัพทีมดังของญี่ปุ่นคอนซาโดเลซัปโปโร โพแซวนะผมอาทาง นฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมแบ็คขวาทีมชาติไทยว่าเป็นคนกล่อมให้โกอุ้มธีราทรบุญมาทันย้ายจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคัมแบ็กสู่ทางบุรีรัมย์ในครั้งนี้ ซึ่งทางนฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมแบ็กจอมบุกทีมชาติไทยผ่านการร่วมงานกับทางธีราทรบุญมาทันมาแล้วบนทีมปราสาทสายฟ้าเมื่อปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ซึ่งพวกเขาทั้งคู่นั้นกำลังจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหลังแบ็กซ้ายดีกรีแชมป์เจลีกตัดสินใจแยกทางกับต้นสังกัดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในศึกเจลีกของญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย โดยชนาธิปสงกสินที่ปัจจุบันนะฮะเป็นนักเตะไทยเพียงแค่รายเดียวที่ยังคงค้าแข้งอยู่ในศึกเจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นอยู่ในขณะนี้โผล่มาคอมเมนต์ในโซเชียลใต้รูปภาพของนฤบดินทร์กับทางธีราทรระหว่างซ้อมเข้มกับทางทีมชาติไทยโดยทางชนาธิปได้บอกว่าใครนอนกับต้นต้นกล่อมได้ตลอดไอ้นี่มันของดีเลยนะ ในขณะเดียวกันนะฮะชนาธิปยังโพสต์ได้ว่าทิ้งกันไปหมดเลยซึ่งหมายความว่าเจ้าตัวนั้นเหลือเพียงแค่คนเดียวที่ยังค้าแข้งในศึกเจลีกของญี่ปุ่นอยู่ณเวลานี้ ซึ่งธีราทรเนี่ยสร้างชื่อมาอย่างมากมายกับทางบุรีรัมย์ตลอดระยะเวลา หก ปี เขาสร้างผลงานลงสนาม สองร้อยเก้าสิบสอง นัด ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตู กับอีก หกสิบแปด แอสซิสต์พร้อมกับคว้าแชมป์ไปถึง ยี่สิบ รายการ ทั้งนี้ธีราทร ชนาธิปและก็นฤบดินทร์อยู่ระหว่างช่วยทีมชาติไทยทำภารกิจสำคัญที่สิงคโปร์และศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ซึ่งแมตช์ต่อไปจะพบกับทางเวียดนามรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ โดยกันนี้มีเป้าหมายเดียวก็คือการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ให้จงได้เท่านั้น เป็นว่างานต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า โบกมือลาการท่าเรือสถานีต่อไปของนิติพงษ์เสรานนท์ ทำเอาช็อกแฟนๆสิงห์เจ้าท่ากันเลยทีเดียวเมื่อทางนิติพลเสรานนท์นะฮะโพสต์อำลาทีมการท่าเรือ เอฟ ซี หลังการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางนิติพงษ์เสรานนท์ซึ่งนั่นส่งผลให้เจ้าตัวนั้นต้องเป็นหาสโมสรใหม่ในช่วงเลกที่สองนี้ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีการรายงานมาว่าราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี กลายเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวนิติพงษ์เสรานนท์แบ็คขวาจอมบุกทีมชาติไทยไปยืนคุมฝั่งขวาให้กับทางทีมในช่วงเลกที่สองนี้ สำหรับทางนิติพงษ์เสลานนท์แบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดราชบุรีเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนจะย้ายจากทางสระบุรี เอฟ ซี สู่รังแพสสเตเดียมร่วมทีมกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งผลงานในการลงสนามลงไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นัด ยิงไปแล้วทั้งสิ้น ห้า ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์กระทั่งถูกทางอากิระนิชิโนะนะฮะเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกและก็เป็นกำลังหลักสำคัญในการคัดบอลโลกเอเชียที่ผ่านมาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่านิติพงษ์เสลานนท์คนนี้จะไปอยู่กับทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แล้วจะฟอร์มเปี้ยงปังไหม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ พร้อมกลับมาช่วยชาติแล้วนะกวินเตรียมจะบินกลับสิงคโปร์หลังอาการป่วยคุณพ่อนั้นดีขึ้น โดยงานนี้นะครับผมกวินธรรมสัจจานันท์นายทวารของทัพช้างศึกเตรียมบินกลับมาช่วยทีมบู๊ศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศสิงคโปร์หลังอาการป่วยของคุณพ่อนั้นดีขึ้นแล้วโดยความเคลื่อนไหวของเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์นายด่านดีกรีทีมชาติไทยที่ล่าสุดนั้นมีการรายงานเผยออกมาว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมจะบินกลับมาช่วยทัพช้างศึกในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เพื่อจะลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศของรายการ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ทีมมีคิวจะลงหวดกับทางคู่ปรับในแถบอาเซียนอย่างทางทีมชาติเวียดนามในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้โดยก่อนหน้านี้ทางกวินนะฮะที่กำลังฝึกซ้อมอยู่กับแคมป์ของทีมชาติไทยต้องบินกลับมายังประเทศไทยโดยด่วนหลังทราบข่าวว่าคุณพ่อของเจ้าตัวนั้นมีอาการป่วยจึงทำให้เจ้าตองกวินนี้ต้องกลับมาเฝ้าดูอาการของคุณพ่อของเขาตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์อาการป่วยของคุณพ่อดีขึ้นมากนะฮะทำให้มีการรายงานว่านายดันวัย สิบเอ็ด ปีรายนี้เตรียมที่จะบินกลับมาสมทบช่วยทีมชาติไทยสู้ศึกในช่วงที่เหลือกับภารกิจในการทวงแชมป์อาเซียนคืน โดยทั้งนี้โปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติเวียดนามในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเลกแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและเลกที่สองวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสองนัดจะทำการแข่งขันกันณสนามสิงคโปร์ National Stadium ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และก็ เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ได้แข้งจากลีกยุโรปเสริมคม อินโดนีเซียแฮปปี้ได้เอกี้สมทบรอชะสิงคโปร์ โดยทีมชาติอินโดนีเซียนั้นได้เอกี้มาราน่าแข้งดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้ามาสมทบทีมเป็นที่เรียบร้อยเพื่อจะลุยศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศที่จะต้องดวลกับทางเจ้าภาพทีมชาติสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบสอง และก็วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้โดยก่อนหน้านี้แนวรุกวัยสิบปี ที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสร เอฟ เค เซนิกาทีมในลีกสูงสุดของสโลวาเกียยังไม่ได้ลงทะเบียนเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเนื่องจากติดภารกิจช่วยต้นสังกัดในเกมลีกก่อนที่ล่าสุดได้รับไฟเขียวให้เดินทางมาช่วยทีมชาติในศึกอาเซียนคัพได้เป็นที่เรียบร้อยทางนี้ผลงานของเอกี้มาราน่าที่ลงเล่นกับทางสโมสร เอฟ เค เซนิกาในลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด นัดยิงไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์พาทีมรั้งอันดับ หก ของตารางคะแนนล่าสุดแข่งไปแล้วถึง สิบเก้า นัดหลังจบเกมลีกสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาและจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในปีนี้ สำหรับทางเอกกี้มาราน่าเคยช่วยทีมชาติอินโดนีเซียนั้นเอาชนะทีมชาติไทยมาแล้วถึง สองต่อศูนย์ ยิงได้ หนึ่ง ประตูด้วยนะในศึกฟุตบอลชายซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์และก็ติดชาติอินโดนีเซีย มาแทบทุกชุดแล้วไล่ตั้งแต่ ยู สิบหก ปี ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบสาม ปี และก็ชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ